สวัสดีครับพบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Oakley มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ แว่นกันแดดรุ่นนี้จะเป็นรุ่น โอ โอ เก้าสองศูนย์หก ครับ หรือว่ารุ่น RADARLOCK นั่นเองครับ เลนส์ที่ลูกค้าสั่งก็เป็นเลนส์เดิมเลยครับจะเป็นเลนส์รุ่นเดิมสีเดิมเลยครับ จะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนเลนส์ของกรอบแว่นรุ่น RADARLOCK กันนะครับ ครับ วิธีการคืออย่างนี้ครับ ลูกค้าลองสังเกต ลูกค้าลองสังเกตมุมซ้ายกับมุมขวาของแว่นครับ สังเกตว่ามุมซ้ายจะมีตัวสไลด์ตรงนี้ครับ มันสามารถสไลด์ได้ นะครับ สามารถเลื่อนได้ เลื่อนตัวสลักอันนี้ได้ครับ ส่วนด้านขวาจะโล่งๆเลยครับ จะไม่มี ตรงนี้แหละครับ ตรงเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนเลนส์นั่นเอง อย่างแรกครับทำการสไลด์สลักอันนี้ไปให้สุดครับ จากนั้นใช้นิ้วชี้ครับ จับที่ จากนั้นใช้นิ้วชี้ครับ กดที่ตัวโลโก้ครับ สไลด์ จับโลโก้ แล้วก็หักขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะเปิดมาอย่างนี้เลย พอเปิดมาอย่างนี้เราก็สามารถถอดออกมาได้ แต่ก่อนถอดขั้นตอนที่สองก็คือเราจะต้องมาปลดสลักตรงแป้นจมูกตรงนี้ก่อนครับ โดยการบีบตรงแป้นจมูกตรงนี้ โอเคครับ เลนส์ก็จะออกมาแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการใส่เลนส์ใหม่เข้าไปครับ วิธีใส่เลนส์ใหม่ก็เหมือนเดิมเลยครับ ทำการสอดเข้าไปในสลักอันนี้ก่อนครับ สอดเข้าไปในสลักนี้ แล้วก็ทำการกดตรง Oakley ตรงกลางตรงนี้ครับ กดมันเข้าไปให้มันแนบสนิท โอเค ให้มันมีเสียงแปลกแบบนี้ครับ ให้มันลงล็อกนั่นเองนะครับ จากนั้นง่ายๆครับ เพียงแค่ดันกลับเข้าไปอย่างนี้ อ่า เป็นไงครับ เรียบร้อยแน่นเหมือนเดิมครับ โอเค สลักตรงแป้นจมูกครับ ลูกค้าสามารถบีบแล้วก็เอาออกมาได้ หรือว่าบีบเพื่อให้มันคลายล็อกข้างบนแค่นั้นก็ได้ครับ ผมไม่ต้องเอาออกมานะครับ โอเคนะครับ สาเหตุที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนก็นะครับปัญหาเลนส์ลอกนั่นเองครับ โค้ดเลนส์ลอกเป็นอาการยอดฮิตของแว่นกันแดดลิขสิทธิ์แท้ของ Oakley เลยครับ โอเค ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ อันนี้ อันนี้ใช้จนยางรองขาแว่นมันเลื่อนขึ้นมาเลยครับ ทางเราก็จะดำเนินการ ยางรองขาแว่นครับเมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ยางก็จะมีอาการเสื่อมแล้วก็จะมีอาการแบบย้วยๆอย่างเงี้ยครับย้วยๆนิ่มๆนะครับ หลายท่านก็เลยส่งมา service กับทางเรามาเปลี่ยนอะไหล่ปลอกขาแว่นครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนกับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ